สวัสดีค่ะพลอยสนลินนะคะ ในเรื่องเสียดายรับบทเป็นแปมค่ะ
สวัสดีครับฟลุ๊คณฐานะครับในเรื่องรับบทเป็นหยกครับ
ค่ะอยากให้พูดถึงเอ่อตัวละครที่เราได้รับหน่อย
ค่ะ ก็แปมนะคะ character ก็จะเป็นคนที่ห้าวๆค่ะคุณมีคุณพ่อเป็นตำรวจแล้วก็แม่เนี่ยเล่นไพ่ค่ะ ซึ่งชีวิตเราก็จะแบบค่อนข้าง dark dark ซึ่งแปมจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ใช้วิธีการแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยยาเสพติดค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นคนพาเพื่อนๆทุกคนเสียหมดเลยใช่
อืม <laughs> สำหรับฟลุ๊คฟลุ๊ครับบทเป็นหยกครับผมหยกก็จะเป็นลูกคนจีนครับครอบครัวอาจจะไม่ได้ dark เหมือนน้องแปมแต่ว่าเป็นคนที่แบบเก็บกดเพราะว่าทางบ้านเนี่ยคือเขาไม่ค่อยยอมรับในตัวตัวตัวละครหยกเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเจอกับแก๊งสาวๆเราก็เลยเหมือนแบบพากันไปในทิศทางที่ผิดเนาะเพ่ราะเพราะว่าพวกเราหวังแบบไปพึ่งยาเสพติดว่ามันจะแบบเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่จริงๆมันไม่ใช่เลยครับผม
ค่ะ ใช อืม อืมใช่ค่ะ
แล้วคือตอนที่เป็นอ่าหนังอะค่ะเวอร์ชันเก่าเนี่ยทั้งสองคนเคยได้ดูบ้างไหมคะ
ได้ดูค่ะ เพราะว่าพี่มุมเนี่ยบอกให้พวกเราทุกคนดูหมดเลย
ใช่ มันมีหลายเรื่องมากๆที่เราต้องไปตามดูนะครับนอกจากเสียดายแล้วก็จะมีแบบหนังฝรั่งอื่นๆที่แบบเกี่ยวกับ
อ่า อืมใช่ค่ะ อืม reference แบบหลายเรื่องใช่ค่ะ
ยาเสพติดเนาะใช่ครับผมก็เขาเราดูเพื่อเป็น
อืม
reference ว่าเนื้อหามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ใช่ค่ะ ดูวิธีการเสี้ยนยาอะไรอย่างงี้ <laughs> แบบหมายถึงว่าในการแสดง เพราะว่าเราทำแบบไม่เป็นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบไปดูแบบไปศึกษากันอะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะอย่างบทที่ของน้องพลอยได้รับอะค่ะแปมคือตอนนั้นน่ะบทคือแบบดังมากมันจะมีซีนที่แบบว่าหลายๆคนคาดหวังใช่
ค่ะ ลูกกง ใช่ค่ะ
อันนี้คือแบบรู้สึกยังไงบ้างคะแบบน่าจะมีหลายคนคาดหวัง
โอ้โห <laughs> คาดหวังใช่ไหมคะ คือซีนนั้นหนูก็เต็มที่มากๆเอาจริงว่าหนูก็เต็มที่กันทุกซีนอยู่แล้ว คือไม่ใช่แค่พลอยก็คือนักแสดงทุกคนเลยอะค่ะ เราเต็มที่ในทุกๆซีนแล้วก็แต่ละซีนเนี่ยกว่าจะผ่านมาได้คือต้องดีจริงๆ ไม่งั้นพี่มุมเนี่ยไม่ปล่อยผ่านพวกเราเลย คือพี่มุมเป็นคนที่ละเอียดมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมมากๆเลยค่ะ
อย่างน้องฟลุ้คอะค่ะเอ่อเราจริงๆเรารับมาหลายบทบาทแล้วเนาะ
ครับ
แล้วคือบทที่แบบเป็นคนติดยาอะไรเงี้ยค่ะเคยรับมาหรือยังเอ่ย
ก่อนหน้านั้นจำไม่ได้ว่าเคยรับมาก่อนหรือเปล่าแต่ว่าฟุกก็เคยเล่นบทติดยามาก่อนอ๋ออาจจะหลังเสียดายเพราะว่าใช่เราไปเล่น
อ่า หลังเสียดาย อืม
แบบพวกฟามิตาอะไรเงี้ยครับก็รับบทเป็นเด็กติดยาเหมือนกันอาจจะด้วยหุ่นสรีระเหมือนเด็กติดยา
ไม่ ไม่ไม่เหมือน
แล้วก็เราก็ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เราก็ได้จากเล็บจากเสียดายไปเล่นเหมือนกันเพราะว่านั่นแหละ
จริงเหรอ อืม พลอยก็ได้เล่นเหมือนกันติดยาเหมือนกัน
เออใช่เราก็รู้สึกว่าเออครับผม
ต้องขอบคุณเสียดาย <laughs> ที่ทำให้เราเล่นได้
อันนี้ถือว่าเป็นหนังที่แบบว่า dark ที่สุดที่เราเคยรับกันค่ะสองสองคน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่เลยค่ะ
ใช่ครับน้องพลอยน่าจะหนักสุดเพราะว่าน้องพลอยเขาจะแบบว่าตอนนั้นยังสิบห้าอยู่เลย
ใช่พลอยเด็กสุดในแก๊งด้วยตอนนั้นค่ะ ใช่ก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเราแบบหลาย ๆ อย่างมันหนักตั้งแต่แบบโอ้โหสถานที่ที่เราไปก็เป็นสถานที่แบบของจริงฝุ่นจริง ทุกอย่างทุกคนแพ้ฟงแพ้ฝุ่นกันคือสนุกมากค่ะเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากจริง
อันนี้คือเราได้เคยดูหลังจากที่หนังตัดเอ่อตัวซีรีส์อะตัดเสร็จแล้วบ้างหรือยังอะคะ
สำหรับฟุกฟุกยังไม่เคยดูเลย
ๆไม่เคยดูเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าเกิดเราจะได้ดูอะไรก็คือพร้อมทุกคนเลยค่ะ
ใช่ครับ
ซีนที่ออกมาเมื่อกี้คือแบบภาพสวยมาก
ใช่ค่ะ
มันมีซีนไหนที่เรารอดูไหมจำได้ไหมเมื่อแบบห้าปีที่แล้ว
ถ้าสำหรับฟลุกฟลุกซีนที่รอดูน่าจะเป็นซีนกระโดดตึกครับผมเพราะว่าซีนนั้นเนี่ยมันเป็นซีนไฮไลท์ของตัวละครฟลุกด้วยแล้วก็
มาก เรารู้อืม
ตอนนั้นเราไปถ่ายในสตูดิโอด้วยแล้วก็ คือมันโดดจริงๆอะ
โดดจริง
<laughs> มันก็แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบรอติดตามเหมือนกันว่าจะออกไปยังไงครับผม
ค่ะ ของพลอยอะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามชมทุกซีนเลยคือแต่ละซีนมันแบบ
คือน้องพลอยซีนนั่นมันโหดมาก
โหดทุกซีนเลยหนูไม่มีซีนสบายๆเลยค่ะพี่จริงๆก็อยากให้ติดตามชมทุกซีนค่ะเพราะว่าแต่ละซีนมันก็มีความหมายของมันแล้วก็มันก็โหดทุกซีนเลยแต่ก็หวังว่าเราพวกเราจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีที่สุดนะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับพวกเรานะคะ
ครับ
อย่างของฟลุกอะค่ะห้าปีผ่านไปหน้ายังเหมือนเดิมเนาะ
จริงๆหน้าเหมือนเดิมเกือบทุกคนนะไม่ค่อยเปลี่ยนนะไอ้สำหรับฟุกอะ
เออเอ้า
พลอยเขาสวยขึ้น
อุ้ย
เฮ้ย พลอยดูโตขึ้นโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่นิดนึงอะไรเงี้ยเออแต่คือเราอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่าเราเจอพลอยมาแบบ
อืม ค่ะ
ทุกตลอดอ่ะ
ตลอดตลอดทุกปีเจอกันทุกปี
ใช่คือมันเห็นอาจจะไม่ได้แบบเห็นแบบความแตกต่างชัดขนาดนั้นเพราะเราเห็นน้องพลอยมาตลอดอะไรเงี้ยแต่ทุกคนเรารู้สึกว่าหน้ายังสตาร์ไว้เหมือนเดิมไม่มีใครหน้าเปลี่ยนเลยนะจริง
อืม ใช่ค่ะเจอกัน อ๋ออ๋อเข้าใจเข้าใจ
งั้นอย่างนี้ดีกว่าของน้องฟลุ๊กเนี่ยค่ะมีซิงเกิลใหม่
ๆอ๋อครับผม
น้องน้องพลอยฟังหรือยังเอ่ย
ยังเดี๋ยวไปฟังเดี๋ยวไปฟังเราเห็นแล้ว
ยังเพิ่งเปิดเพิ่งเพิ่งปล่อยเพิ่งปล่อยครับผมก็เป็นเพลงเก็บครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
งั้นให้น้องๆอะค่ะฝากให้ทุกคนมาดูเรื่องเสียดาย
อ่า
ที่รอติดตามกันมาห้าเมื่อกี้เห็นมีแบบว่าน้ำตาซึมกันด้วย
น้องพร
โหน้ำตาซึมเลยก็อย่างที่บอกว่าเรารอคอยกันมามานานมากๆเลยแล้วก็ตอนนี้มันได้ฉายสักทีไงก็ต้องฝากทุกคนดูด้วยนะคะแล้วนี้ทุกคนก็ ทุ่มทั้งแรงกายแรงใจกันทุกคนเลย
อืม
หนูว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ข้อคิดอะไรมากมายเลยนะคะ
ครับผมก็อย่างที่น้องพลอยบอกแหละครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พวกเราตั้งใจทำกันมากๆแล้วก็เราใช้เวลาถ่ายทำกันแล้วก็กว่าจะได้มาออนในวันเนี้ย
อืม
มันหลายปีมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยนอกจากมันจะสอนปัญหาประเด็น
ชีวิตด้วย
ชีวิตด้วยของวัยรุ่นด้วยอะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับผม
ค่ะที่แอปพลิเคชัน iQIYI นะคะ
ค่ะแล้วสองคนจะมีโอกาสได้มาร่วมงานกันอีกไหมคะเพราะว่าเห็นแบบเป็นแทบจะเป็นคู่ซี้กันเนาะ
ค่ะ
โอ้
โอ้ยเรื่อยๆแน่นอนค่ะก็
ครับน่าจะมีแหละเออ
มีมีแน่นอนก็คือที่ผ่านปีที่ผ่านมาก็คือเราก็เจอกันเรื่อยๆค่ะได้แสดง
ใช่เดี๋ยวก็มีน่าจะมีอีกแหละเราคิดว่า
ใช่ค่ะฝากด้วยค่ะทุกคนใช่ค่ะ
ครับผม
ก็ให้น้องฟลุ๊กฝากถึงเรื่องเพลงหน่อยค่ะเห็นว่าเดี๋ยวจะมีแถลงข่าวแล้ว
อ่าครับผมก็ฝากเพลง
ชวนน้องพลอยไปด้วย
ไปไหมฮะวันที่สิบเก้าไปไม่ได้ยังไม่ได้ชวนเป็นจริงเป็นจังเลยก็ฝากด้วยนะครับผมวันที่สิบเก้านี้นะครับผมก็จะ
ไปไหนไปดิ
เอ่อปล่อย เอ็ม วี นะครับสำหรับใครที่มาร่วมงานแถลงข่าวก็จะได้รับชม เอ็ม วี ก่อนนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ